กับข้าวกับป่ามาจุที่นี่เฮาก็จะมีหน่วยเดลิเวอรี่
แต่
อันนี้นี่จะเป็นเคอรี่ส่งถึงบ้านนะ
เจ้า
ซึ่งถึงทุกหลังคาเฮือน เป็นซอยเป็นซอยไป
เจ้า
ครับ อันนี้นี่จะไปซอยไหนบ้านใด
นี่ซอยนี่
ซอยหน้าวัดเหนือวัด
ซอยเหนือวัดเนาะ
ไป เส้นบน
อ่า ซอยเหนือวัดเส้นบนเนาะ
เจ้า
อ่า
ซ้ายรอ
ไป ครับ ยาวไปได้กินข้าวแรงละ
ได้
อ่า
ดีบ่ดีก็ได้ได้
ครับ <laughs> มามีไผ่ดามันอิดเหมือนกันหมด อ่า อันนี้อย่าไปซอยใด
ซอยกลางค่ะ
อ่า ซอยกลางเป็นห้องว่าอย่างฝั่งวันตกวัดกะ ครับ ซอยกลางฝั่งวันตกวัด อ่า อันนี้ก็ตังอุโมงค์นะครับ
ก็หลวงไทย
มาเรื่อยๆ อ่า อันนี้เป็นไอ้ยังเนี่ย กับข้าวเพิ่นจะได้กินแรงนี่ฮะ อย่างฮะ
เข้าไปอย่าง
ข้าวผัด ข้าวอย่างผัดซีอิ๊ว
ง่าย
ไอ้ยัง
ห้าหรอ
อ่า
อ่า
ไป ดู อ่า ได้กินทุกคนทุกหลังคาเฮือน อันนี้ที่วัดอุโมงค์เนอ มาจุกันที่นี่เนอ นี่ มาแหมละ อืม นี่มาแหมละ ครับ
อาจารย์วรพรมาบ้านฝากไว้บ้านลง
อันนี้อย่าไปสายใด
สายใต้เจ้า
อันนี้สายใต้เลาะนะ อ่า ใต้วัดเลาะไปทางปูน ครับ
อาลงอันอาจารย์วรพรนะฝากไว้บ้านลง
เจ็ดสิบสามคนว่าเจ็ดสิบสามหลังหรือว่าเจ็ดสิบสามกล่อง
แล้วสามกล่อง
อ๋อ เจ็ดสิบสามกล่องเนาะ ช่วยกันเนอะ อุโมงค์ลำพูนเปิ้นมาละกัน ไป ครับ ได้กินอิ่มทุกคน ทุก อ่า ทุกหลังคาเฮือน <laughs> ตกพระอาจารย์นะ พระอาจารย์ก็ได้บ่ได้ไปที่ไหนอ่ะ อ่า มันใจเฝ้าวัดมาได้นะ นั่งเฝ้าน้ำเขาแหม อืม <laughs> ครับ อันนี้ก็ ปันศีลปันปน นะครับ คณะศรัทธาญาติโยมนะครับเนอะ เปิ่นก็ นำเอาข้าวปลาอาหารแห้งนะครับ มาจุกันที่วัดนี่นะครับ เพราะว่าตรงวัดนี้เป็นศูนย์กลางนะครับ พระอาจารย์ก็จะได้เป็นสะพานเชื่อมนะครับ นำตึงน้ำดื่มน้ำสะอาด แล้วก็ข้าวกล่อง ไปให้กับทุกหลังคาเฮือนนะครับ อ่า มันจะวิทย์จะขาดตรงใดก็เป็นใจเย็นๆนะครับ เป็นใจจุ่มๆนะครับ อันไหนมัน อ่า ยื้อไหนมันวิดดิดไหนมันบัดเติงนะครับ อ่า ก็ค่อยอู้ค่อยจากันเนอะ มันก็ ตุกกันกันหมด ตะกี้ผมมาตั้งหนองจ้างคืน ตั้งหนองจ้างคืน โอ้ ตึงหมาน้อยวะ ตึงโคนวะนะครับ บ้านอยู่บ่ได้นะก็ออกมาอยู่กันหิมถนนหนทางนะครับ อ่า อันนี้ไปแหมละนะครับ อันนี้ไปทางใดแหม ถามคำ อันนี้สายไหน
ไปเหนือแล้ว
สายเหนือ
เหนือวัดสองซอย
เอ๊ะเหนือวัดมันได้กี่อย่างฮะ
อันนี้อย่างค่ะ
แต่
ค่าแต่อย่างน่ะ
เหมือนวัดวุ้นใส่ไข่เนาะ เหมือนวัดวุ้นใส่ไข่น่ะ อ้าว โชคดีก้อยไปเนอะ
เตบางอย่าง
ครับ
เออตีบางอย่าง
โชคดีก้อยไป โชคดีก้อยไป อ่า มันมีหน่วยเคอรี่นะเนี่ย มันมี เดลิเวอรี่ นะเนี่ย ไปเป็นสายเป็นสายเนี่ย อ่า เป็นบริหารจัดการเข้าท่าเนอะพระอาจารย์เนอะ ครับ <laughs> นี่ถ่ายไว้ ถ่ายพระอาจารย์ไว้ตัว โอ้ ครับ ที่เปิ่น อ๋อ ที่เปิ่นเอา
เอาของมาออม
ข้าวปลาอาหารแห้งมาก็มี
ใช่ใช่ ของสดก็มีของแห้งก็มีข้าวไข่
ครับ ครับ อ๋อครับ
น้ำ
ครับ
เออเอานำมาช่วยแล้วก็เอาทำโฮงทานแจกวันต่อวันให้ชาวบ้านได้กินได้อิ่มใจ
ครับ ครับ
อ่าช่วยกันยามน้ำท่วม
ใช่
อืม
<laughs>
คนทุกข์คนยากเราจะได้บนทุกข์คนยาก
เอ่อ โมทนาขอบคุณกับผู้ที่ร่วมบริจาคทุกคนทุกท่านเพื่อมันได้บุญด้วยกัน
เหมือนครับ ครับ ครับ <chuckles> สาธุสาธุสาธ
เออสาธุเนอะสาธุ
ุ
แต่อันเฝ้าน้ำเหนียวแขวนว่าเฝ้าเข้าเดี๋ยว
<chuckles>
<laughs> เฝ้าเข้าได้
หน่อยว่าเขาเจ๊ค่ะ
มันได้ไปไหนละ
ไป
เฝ้าน้ำ เฝ้าเข้าอยู่เนี่ยวันข้าม
เฝ้าน้ำเฝ้าเข้าเนาะ ฉันบอกก็ได้หอมไข่ละ
ฮะ
ผู้อำนวยการนั่นก็ผู้อำนวยการนั่น
เอา
ผู้อำนวยการน้ำท่วม
อืม
ผู้อำนวยการภัยพิบัติแห่งชาติ
อือหือ
กะ อันนี้นะ
อ่ะ
ผอ.ภัยพิบัติแห่งชาติกันเนี่ย
เจ้า
หรือแล้วฮือไข่เปิ้น้แตกหาแม่น้องเก๋เปิ้นแม่แล้วเนี่ย
โอ เออ
พี่จะเดือดอะเบิ้มพี่กินยาเนี่ย
เออ
ยาปอเท่าอย่างก็เดี๋ยวให้ฟอร์มาลีนตั้งมือนะ
ยาแก้ปวดเบื่อขาเท้าเบิ้มอ่ะ
เนี่ย จะมานั่งเฝ้าใครอย่างนี้ไป ขนข้าวขนของพุ่น
น้องเก๋โกแล้วมาละ
ไป อันนี้โอ้ สวัสดีครับ อันนี้ โอ
สวัสดีเจ้าน้องเก๋เก๋โกแล้วเจ้า
้ วันนี้น้อง
ประเทศลูก
เกโกโกอาราวนะครับเกเกโกอาราว
นะฟังเจ้าฟังเจ้าเปิ้นเอาเข้าไปแล้วมันเติมเวลาละนะมานั่งไม่ยังคิดได้แง่กันที่มึงอ่ะ
อ่าเกเกโกอาราวมาแล้วครับ อ่า
อืมมานั่งเนี่ยเปิ้นกินข้าวแล้วเปิ้นไปกันพูดละ
รถรถคันนี้มาพร้อม มาพร้อมอย่างครับ
มาพร้อมข้าวเจ้า
อือหื
จะมีข้าวเหนียวหมูทอดแล้วก็ข้าวต้มสำหรับผู้สูงอายุเนาะคนเฒ่าคนแก่ตัวเปิ้ล
อ อ้า โอ
จะได้เปิ้ลกินจะได้
้
รีบ
ง่าย
เดี๋ยวรีบๆเอาไปบนหิ้งเดี๋ยวเปิ้นจะได้
ครับ อันนี้นี่ใส่ใจ
ๆ
ผู้สูงอายุ
ต้องขอบคุณร้านชูนติ่มซำตัวนะเจ้าสปอนเซอร์สนับสนุนกับข้าวอาหารมื้อนี้
ขนาดเลย อ่ะครับ ศูนย์ติ่มซำ
อันนี้มา
ขอบคุณศูนย์ติ่มซำนะครับ อ่ะ
อุ้ยอุ่นอยู่
อืม
ก้ากำลังเลี้ยวเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นห่วงสุขภาพผู้สูงอายุ อ่า คน อ่าคนเหลือก็เหงือก
ในนี่ก็สูงอายุ
คนเหลือก็เหงือกอ่า
ครับผมครับ
อ่าอู้นี่มันจะย่อคนสูงอายุแถวนี้นะ ฮะ
ประวัติของนานลือ นานลือเกิดเมื่อ
ว้าย
วันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ที่จิตมาสายโยน
เมษายน
ทำเปิ้นเปิ้นงามขนาด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
เออ
นี้ทำไมฮ้องเปิ้นว่าหนังลือ
มันบวชมาเป็นลูกโจรพ่อแม่บ่ฮัก
บวชเมื่ออายุ
เอาไปอยู่
อ่ะเบิ้ม
สิบสาม
วัดตั้งแต่น้อย
ก็คิดเป็นปมด้อยให้น้ำเหลือแกมเด่นเนี่ยทุกวันเนี่ยกินข้าวเถอะไป
ปี
หมดเลยยังครับเมื่อกี้ครับหมดเลยยัง
อ่ะมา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  มามอบว่าเปิ้ลอันนี้
น้องกี่นะเจ้า
อ่าจะเอาอันท่านพระครูมาจับให้หรือ ข้าวต้ม
จักผ้า
ไลฟ์สด
โอ้ยมันใหญ่ปูเบิร์ดเออปูเบิร์ด
มามาห้ามห้ามห้ามของห้ามของเออรอไอ้เต้ไอ้เต้
รอรอเตะก่อน
อ่ะเราเต้ก่อนอ่ะ
แจ้งตอกับแม่เนอะเจ้ามาติดตามพยาประจำกับประจำเนอะแบบนี้นะ
จะไปอวดหลวกเปิ้นหูกันหมดนะอันนี้พระวัดเมืองเถิน
แกกลายเป็นจะนวดประจำเลี้ย
ซอสักหน่อยเหรอ
อีเกกับแม่เนอะแบบนี้
ซอสักหน่อยเหรอ
เออ
ฮะ
ถ้าก็ได้อีกเกเอาสอสำรานท่าน
เออ จะตบแน่
ซอสักหน่อยเหรอซอสักหน่อยเหรอ
อ่ะ ฮะ ตุกตึงคนหนุ่มตึกตุกตึงคนเท่าละขนาดตุเจ้ายังบ่ได้ไปไหน <laughs> นั่งเฝ้านะบ่ได้ไปตังใดอยู่ตังในเฝ้ากากองเข้า
ฮะเข้าเพลงติดหรือยัง
<laughs> อยากมาตุกอกอยากมาตุกใจตุกนอกตุกในตุกแผวตุเจ้าอะ
ผู้อำนวยการยับไอ้เบิร์ด
<laughs> มันอยากมาตุกใจแต่เราอะเป็นน้ำไหลเข้าบ้านเข้าเมืองอ้าปอ
อืม เนี่ยปูเบิร์ด
<laughs> ยัง
ตุกเพลวนั้นลือคนตุ้ยอย่างวอด
โอ้ไอ้พวกเนี่ย
แม่นอ่าเตียวเข้าเตียวออกอ่า
ไม่ใช่ปอบปอบมามามาขจายขจายเพื่อนจะได้ไปแล้ว
สูจะไปที่ไหน
มาหาตู้รูผู้อำนวยการอันผู้อำนวยการศูนย์อพยพ
มาเดี๋ยวจุลุงจะมาปั่นโจกปั่นใจอ้าวมาถ่ายรูปปั่นก่อน
อ่ะ มามา
ระวังรถเนอะ
อาจารย์เปิ้ลจะทายนะ เก้
มาไอ้เต้เจอเจ้าไอ้ถ่ายก้อนมาถ่ายรูป
มึงจะไปอวดหลวกนะกูก็แทบเพื่อนนั้นก็แทบ
เปลี่ยนกันกันสิเปลี่ยนกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะวางละ
เอ๊ะ